สวัสดีครับทุกคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาเล่น เอส เอ็ม อาร์ กันนะครับ ก็อาจจะไม่ยินเสียงผมเพราะว่า กูทำเหี้ยอะไรอยู่ หยุดอัดก่อนอ๋อ เลิก อ่าเอาแบบเดิมดีกว่า มีเสียงดังฟังชัดสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น The Night is a Gay ครับ ก็คือค่ำคืนนั้นเป็นเกย์เออ เอ้ย เดี๋ยว ไม่ใช่ไม่เกย์ที่นี่ไม่เกย์อันนั้นคนละเกย์ครับ เกย์ผู้เกย์คือผู้ชายที่ชอบด้วยกัน ไม่ไม่ไม่ อันนี้คือเกย์สีเทาครับ ก็คือชื่อเรื่องของเกมนี้จะสื่อว่า ค่ำคืนนั้นอาจจะเป็นเทาๆ อาจจะมีทั้งขาวและดำก็ได้ เนื้อเรื่องมันจะค่อนข้างเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาดำดิ่งกัน วันนี้อาจจะมาแบบซีโหมดซีเรียสจริงจัง เพราะว่า จะลองทำดู อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะไม่ จะเน้นเหมือนอ่ะให้ทุกคน เหมือนเปิดอ่านนิยายกันนะอ่ะเนาะเออใช่จะแล้วผมจะเป็นคนอ่านให้ฟัง ส่วนทุกคนก็เป็นแค่คนดูว่าเฮ้ยนิยายนี้มันจะจบยังไง แล้วผมจะเลือกทางจบยังไง เพราะว่าในเรื่องมันค่อนข้างเขาบอกว่ามันจะ มันจะพลิก มันจะมี twist หน่อยก็คือบิดเบี้ยว แล้วตอนจบอาจจะ อาจจะ <laughs> ผมอาจจะพาทุกคนไปจบ bad ending ก็ได้ เออใครจะไปรู้ ก็ในเรื่องมันก็คือจะสื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมแนวแบบว่าคลาสสิก คลาสสิก cinematic เหมือนเราได้ดูหนังเลยแบบคลาสสิกช้าๆจะเป็นเรื่องการไขปริศนาเนื้อเรื่องก็จะกล่าวถึง Graham ที่พบว่าตัวเองอยู่ในป่าคนเดียว แล้วก็ เอ่อพบแล้วก็ไปเจอกับหมาหมาหมาสุนัขป่าประหลาดตัวหนึ่งที่ ไล่ล่าเขาเขาก็เลยต้องเอาหนีเอาตัวรอดเพื่อชีวิตตัวเอง แล้วจากนั้นก็ไปพบกับหญิงที่หลงทางในใน บ้านกระท่อมไม้ แล้วก็พบว่าเขาต้องไปช่วยเธอเพื่อให้เพื่อเพื่อที่จะให้พาเธอออกไปมีชีวิตรอดได้เออในเรื่องก็ประมาณนี้แหละ ซึ่งในระหว่างทางก็จะมีปริศนาให้เราไขเออเราก็จะเราก็จะเราก็จะอะไร <laughs> เราก็จะอะไรต่อ <laughs> โอเค คราวนี้เราจะมาแบบสบายๆเงียบๆมันไม่ใช่เรื่องเกมที่น่ากลัวขนาดนั้น เพราะงั้นทุกคนดูได้ เด็กดูดี <laughs> ผู้ใหญ่ตกใจ <laughs> อะไร ไม่เกี่ยว how to play ก็แล้วกันมา เราต้องมารู้รู้ก่อนว่าเราจะเล่นเกมนี้ยังไง เขาจะสอนอะไรบ้าง อืม เขาบอกว่า เมาส์ซ้าย เออ เมาส์ซ้าย เพื่อเดิน คลิกเมาส์ซ้ายเพื่อเดินหรือปฏิบัติ แล้วก็เก็บของ โอเค แล้วไงต่อ เอ่อ คลิกเมาส์ขวาเพื่อตรวจสอบวัตถุ เอ่อ hotspot คืออะไร hotspot เอ่อ แล้วก็ตัวละคร โอเค กึบ ทำการลากไอเทมจาก เอ่อ ขอบด้านบนของสกรีนเข้าไปจุด hotspot อ๋อ นี่เหรอ hotspot แล้วก็ หรือ character เพื่อใช้หรือให้หรือโชว์ให้พวกเขา โอเค เอ่อกดคลิกขวาไปยัง ลูกศรถัดไปเพื่อทำการ fast travel โอเค ก็คือท่องเที่ยวไปไปที่อื่น แล้วก็ space bar ค้าง ใช่ไหม เพื่อทำการเปิดเผยจุด hotspot อ๋อ เป็นคำใบ้ โอเค ดี วันนี้ Graham เราจะใช่ Graham ปะจำชื่อไม่ได้แล้วอ่านมาแล้วลืมหรือเปล่าอ่ะดูเริ่มเลย New Game ครับผมวันนี้เรื่องอาจจะยาวจะมีหลาย part ก็ไม่ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่า จะลองทำอะไรสักเกมหนึ่งให้มันจบดู จะได้ เอ่อ จะได้รู้สึกว่าได้เล่นมีอะไรเรื่องราวหน่อย ที่ผ่านมาแบบจริงจังเล่นทีเล่นทีจริง ถ้าคุณไม่ทำหมาป่าจะมาตอนกลางคืน พวกนั้นจะพาคุณออกไปขณะที่คุณร้อง แล้วฉันก็จะหัวเราะตลอดเวลา มันจะไม่มีความรักที่จะให้เลย คุณได้ยินฉันไหมเจ้าเด็กน้อย เอ่อ ที่แสนเอาแต่ใจ อะไรกัน นี่เราจะได้รับบทเป็นเด็กเลยเหรอ มาถึงก็โดนเปิดโปงเลยว่าเป็นเด็ก เลว ตัวน้อยที่แสนเน่าเสีย วิเรามาละ อ่าฮะ What the hell เกิดอะไรขึ้น มันบ้าอะไรเนี่ย What the hell อ้าวอ้าวมาแล้วเหรอ ทำไมมาเร็วแต่ไม่ไม่บอกอะไรเลย โอเค เออ นี่ไง นี่คือจุด นี่คือการ control เราจะ ฉันต้องออกจากที่นี่ เออเออรู้แล้ว แคลก เสียงกิ่งไม้นะครับ อะไรบางอย่าง เฮ้ย โอ้โห Graham กู มีใครอยู่ที่นั่นเหรอ อ๋อ W A A เดินได้ไหมไม่ได้ โอเค มันใช้เมาส์อย่างเดียว อ๋อ นี่มันเกมคลิกเนาะ อ่า โอเค เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เราไปตรงนี้ได้เหรอ จะจะกลับไหม ตายไหมนี่เฮ้ยแล้วมีอะไร บุหรี่ Graham เราเป็นคนติดบุหรี่ใช่ไหมเนี่ย อุ้ย บุหรี่อะไร ธรรมชาติ บุหรี่ บุหรี่บาบคาโคบ้า บุหรี่เขียวนะฮะ อ๋อ แล้ว อุ้ย ฉันจะไปเช็คตรงนั้นทีหลัง โอเค ฉันควรจะไปที่ เอ่อ ที่เกิดเสียงก่อน โอเค ได้ได้ งั้นกลับ <laughs> no way ฉันจะไม่กลับไปที่นั่นแน่นอน โอเค เรามีป้อมปราการ อ่าฮะ เหมือนอลันในใน Dark Presence จะมีความมืดมากลืนกิน เราเหมือนเป็นศาสตราจารย์ใช่ไหม โอเค เฮ้ย อย่าเล่นเยอะสิ เราต้องไปตามซาวของเรื่องก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะไปเช็คมันที่หลัง ฉันควรจะไป หาที่สิ่งเออ รู้แล้วไม่ต้องย้ำแค่ ตอนนี้ทำความเข้าใจกับระบบอยู่แม่น้ำสวย เฮ้ย บรรยากาศดีอ่ะทุกคน อะไร เออ เดี๋ยวมัน โอเค งั้นคงต้องไปทางนั้นแหละ วันนี้ Graham เราก็จะเป็นบุคคลที่จะไปเช็คก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น โหลด cutscene หมาน้อย เป็นหมาใช่ไหม มันเหมือนลาเลย อืม โอเค เรามาถึงแล้ว อืม มีบ้านอย่างนั้นเหรอ อืม ใช่ มันก็มีบ้านนะครับ ไม่เห็นอะตาบอดตาแตกอะ ใส่แว่น อ๋อ แว่นหนา แว่นหนาไปหน่อย ฉันสงสัยว่า ว่าอะไรครับ <laughs> ทิ้งปริศนาให้แบบว่าท้าทายอีกละอ่ะ ฉันควรจะไปเช็คที่บ้านก่อน โอเค บังคับมากเลย อ่า ได้ได้ เอ่อ เอ่อ อันนี้ประตูเข้าบ้านไม่ได้หรอ คลิกขวา อ่ะ ไปไหนอะครับ ผมคลิกที่ประตูนะ พี่ งั้นเช็คจดหมายก็ได้ ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอ เหมือนบังคับให้ไปที่บ้าน อ่ะ ไปที่บ้านก็ได้ กลับไม่ได้ อ่ะ ไปที่บ้านครับ เปิดมา งงมาก แต่ไม่เป็นไร เราจะ เราจะไปดูกันมันจะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เรามีเสาไฟ กราฟิกเหมือน ยังกับว่าเป็นเหมือน visual novel เลย แต่มันไม่ใช่ visual novel มัน มันดูเรียวอะ นี่อะไร ฉันไม่ควรจะแตะสิ่งนั้น คือ โดย อ๋อ โดยการไม่ถูกเห็น ถ้าเผื่อบางคนอยู่บ้าน โอเค ก็คือ ถ้าไม่มีใครเห็นก็แตะได้ใช่ไหม โอเค จะเป็นโจร นี่อะไร อ้าว เหมือนเดิม ใช่ โอเค แล้วมีปล่อง นี่อะไร ประตูหน้าต่างเหรอ ใช่ไหม โอเค เออ รู้แล้ว สรุปเคาะประตูบ้านก็ได้ อืม เออ ไม่มีอะไรน่ากลัวเกี่ยวกับประตูที่ เอส อาร์ ที่เปิดอยู่ ฮะ เหรอ เอ่อ ใน ใน ในตรงจุดที่ไม่มีที่ไหนเลย อืม คือจะสื่อว่าประตูนี้มันไม่น่ากลัวจาก จากตรงที่เราอยู่มันตรงที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหม โอเค เปิดมา โอ้โห เสียงประตู ฮัลโหลครับ Anyone home? Not nothing. Someone there? มีใครอยู่ที่นั่นไหม Nothing ไม่มี ไม่มีเสียงตอบรับ บางทีอาจจะเป็น เอ่อ เฮ้ย ได้ยินเสียงเตาผิงไหมครับ เกิดอะไรขึ้น Any <laughs> Anybody home? ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ หยุดอยู่ตรงนั้นนะ ไม่งั้นฉันจะยิง เด็ก อู้ เด็ก เด็กหน้าตาน่ากลัวเหมือนกันนะ หรือหรือเขากลัว เขากลัวอยู่เขาปิดบ้าน ฉันมีปืนไม่นะ ตอนต้องพากย์เสียงให้เหมือนเด็ก ฉันมีปืน ว้าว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 อย่ายิง ฉัน เอ่อ คุณ เอ่อ นี่ นี่เธอเป็นแค่เด็กเหรอ อ่าฉันฉันเป็นคนที่ถือปืนนะแล้วคุณ แล้วคุณก็เหมือนจะไม่กลัวฉันเออก็ไม่กลัวจริง ไอ้สัตว์ประหลาด อ่า เราเรานิ่งฉันไม่ใช่สัตว์ประหลาดนะเข้าใจไหม ออกไปออกไปเจ้า monster ฉันเออฉันเออ ฉันไม่ใช่ monster แล้วก็อย่ายิงนะได้โปรด ย่าได้ โอเคโอ้โหทำไมเด็กเด็กเด็กบอกง่ายจัง อ่าอุ้ยถามได้ด้วยมันจะถามอะไรดีโอเคมันจะมีคำถามอยู่สี่คำถามนะครับก็ คำถามแรกเขาจะถามว่า are you are you all alone here ก็คือ คุณนะอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนั้นเหรอหรือคำถามที่สองไอ้นี่มันไม่ใช่ปืนจริงๆในมือคุณใช่ไหมหรืออย่าไปกลัวอย่ากลัวเลยคำถามที่สามคืออย่าเอ้ยคำถามที่สามคืออย่ากลัวเลยแล้วก็คำถามที่สี่ อืมคุณเป็นคนทำเสียงที่ป่าตอนตรงในป่านั้นใช่ไหม เราจะถามอะไรดีวะ ถามว่าอยู่คนเดียวไหม หรือยังไงเราจะบอกให้เด็ก กังวลใจก่อนไหมหรือว่า แต่ว่าถ้าเราเราเป็นเด็กสาวอยู่คนเดียวเราก็ต้องกลัวเราจะพูดยังไงอย่ากลัว พอใช้คำว่าอย่ากลัวก็ยิ่งน่ากลัว นั่นคงไม่ใช่มาถามปืนเนี่ยโอ้โหอันนั้นของแท้แน่นอน อายุ อยู่คนเดียวเหรอ งั้นถามดีกว่าเราจะทำตั้งเป็นคำถามจะใช้คำว่ากลัวเพราะว่าเดี๋ยวเด็กจะยิ่งกลัวเราจะถามว่า เธอเป็นคนทำเสียง ในป่านั้นเหรอ โอเค คุณเพิ่งไปอยู่ที่ป่าตอนนั้นใช่ไหม ย่านั่นฉันเองโอเคใช่แล้ว โอเคเด็กเขาตอบแล้วเออ ฉันกำลังมองหามามีแม่ฉันกำลังมองหาแม่ เออแล้วฉันก็เห็นคุณเป็น เห็นคุณไอ้สัตว์ประหลาด มาม่าเตือนฉันว่ามีผู้ชายที่เป็นเงาดำอยู่ในป่า Boogeyman Boogie ในที่นี้น่าจะหมายถึงว่าเป็นเงาก็คือบุคคลที่เป็น black person ก็คือบุคคลที่รูปร่างดำแล้วก็มีท่าทีคุกคามอะไรประมาณนี้เนาะ เออฉัน ก็ฉันนี่แหละ <laughs> ก็ฉันอะไรนี่แหละใช่ไหมเดี๋ยวนะ what อะไรนะ ฉันฉันเป็นคนนะฉันเป็นเออจะบอกว่าฉันเป็นแค่คนนะเออเป็นแค่มนุษย์เออ มันข้างนอกมันก็แค่มืดนะอืม ไม่ฉันเห็นนะคุณนะตัวใหญ่แล้วก็มีขน ฟู เอ้า ฉันเป็นแค่ผู้ใหญ่ที่มีเขาเยอะเฉยๆอ้าวเป็นเขา แอนแล้วก็คุณน่ะยังมีตาที่แวววับด้วย เอา เริ่มไปใหญ่แล้ว ก็มันนั่นมันแว่นฉันยังไง เออใช่มันแว่นฉันเอง มันอาจจะสะท้อนพระพระจันทร์นะบางทีอ่ะ เงียบไปเลยไอ้สัตว์ประหลาด โอเคเราถามแล้วสรุปก็คือมันเหมือนถามแต่ว่าก็ต้องตอบให้หมดทีเดียวอย่ากลัวหรือไหม อายุเงินแล้วผมเราก็บอกว่าอ่ะอย่ากลัวเลยก็แล้วกัน อย่ากลัวนะ อย่ากลัวไปข้าง มันแค่แค่มืดนะ อย่ากลัวไปเลย ทำไมมันถึงมืดขนาดนี้ ไฟมันดับไฟมันดับไง มาม้าไปซ่อมมันกับเหล้าจิน โอเคแล้วเหล้าเหล้าก็คือเหล้าเหล้าเหล้าแหละ เออดีขึ้นแล้วเมื่อกี้ก็ตัวเราก็ใหญ่ใหญ่เพิ่งสังเกตขอโทษจริง ไม่เห็นขอโทษนะครับผมปรับแล้ว โอเคมามีต้องการ มามีไปไปซ่อม กับ จิน เจจะอะไรเนี่ยจินเจอเจออาเธอร์อะไรวะเดี๋ยวนะ เดอะจินเจ เดี๋ยวนะ จินอ๋ออ๋อรู้แล้วรู้ว่าหมายถึงอะไรคือเด็กอาจจะแบบว่าเออเขาเรียกว่าไงนะยังพูดไม่เก่งภาษาไม่เก่งมันน่าจะหมายถึง generator ใช่ไหมที่แปลว่าเครื่องปั่นไฟหรือพวกเครื่องปั่นพลังงานหรือเครื่องเอ่ออะไรสักอย่างนั้นนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละก็คือ generator มันคือเครื่อง เครื่องปั่นไฟ โอเคเด็กเขาพูดไปถูก ชีจะมาเออเดี๋ยว เธอจะมาที่นี่เร็วๆนี้แล้วคุณก็จะต้องมีปัญหาแน่นอน เออ เธอไปนานแล้วแท้แล้วเธอไปนานแล้วแค่ไหนล่ะ จุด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 ฉันฉันรู้แล้ว ปกติน่ะเธอจะเออจะเอากุญแจในกล่องข้างบนตู้ชั้นตู้ข้างบน โอเค แต่เหมือนว่าเวลานี้เธอจะลืมนะ แต่ว่าเธอก็จะกลับมาภายในภายในไม่กี่วิหรอกอืม โอเคเรารู้แล้วว่าเธอว่าอีหนูนี้อยู่คนเดียว เราก็จะถามต่อไปว่า คำถามนี้เลยมันนั่นมันคงไม่ใช่ปืนใช่ไหม เอ่อ นั่นเป็นแค่ของเล่นเหรอที่คุณถืออยู่อ่ะ ไม่ใช่สิถ้าพูดกับเด็กเป็นนั่นเป็นของเล่นเหรอนั่นเป็นของเล่นเหรอที่หนูถืออยู่นะ คุณอยากจะลองตรวจสอบดูไหมล่ะ <laughs> เด็กมันท้าเว้ย งั้นก็ต้องเหลือคำถามเดียวละ อืม นี่นี่หนูอยู่คนเดียวในที่มืดด้วยตัวเองเลยเหรอ ไม่ฉันมีคุณนายช็อตฉันมี เอ่อนายช็อตกันอยู่กับฉันด้วยนายปืน <laughs> ตั้งชื่อด้วยโอ้โห ถ้าคุณนะไม่ต้องการที่จะทำให้เขาโกรธอะนะ โอเค อยากเข้ามาใกล้เชียว เออ ฉันสาบานว่ามันจะโอเค ฉันก็เหมือน ฉันก็เป็นคนเหมือนกับเธอนั่นแหละ เหมือนหนูนั่นแหละ โอเค ฮ่า ฮ่า หลอกเก่งนี่ ไอ้เจ้า monster แล้วเราก็จะเราก็จะบอกเด็กหนูคนนี้ว่า ฟังนะ หนูน่ะไม่สามารถอยู่คนเดียวในที่แบบนี้ได้นะ อืม ฉันน่ะจะแค่เปิดไฟแล้วก็คุณก็จะเห็นว่าไม่มีเหตุผลที่จะต้องกลัวอีกต่อไป โอเค ถ้าคุณช่วย หมามีแล้วก็ทำให้ไฟมันเปิดอะนะ และคุณไม่ใช่ monster ฉันก็จะไม่ยิงคุณ คำนี้ <laughs> I be right back I I will be right back เป็นคนเหล็กเลยกู โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะกลับมานะ โอเค กลับกลับถ้าถ้าเดินไปดิปึ้งแน่นอน อ๋อ มันจะดี อืม มันจะดีนะถ้า เออมันควรจะดีก่อนถ้าจะเอากุญแจที่เธอพูดถึง โอเค กุญแจนี้ใช่ไหมในตรงเหนือตู้ ได้แล้ว แต่เราก็น่ากลัวจริงเลย โซ โซ นี่ก็คือกล่องที่คุณบอกฉันใช่ไหม ใช่แล้ว โอเคทำให้ฉันทำให้มันแน่ใจเฉยโอเค โอเค บอก เอาแล้ว I be I will be right back อืม อืม เธอจะไม่ไปไหน อันนี้อะไร หมายถึงเด็กคนนั้นใช่ไหมโอเค เธอจะไม่ไปไหน อืม ฉันสามารถใช้สโมกใช้ควันก็คือสูบบุหรี่ได้เหรอ จะสูบตอนนี้เนี่ยนะ สูบไปตอนนี้ เอ้า อยู่ดีๆอยากมีอารมณ์สูบสูบตอนนี้เนี่ยนะ นะคลิกขวาเพื่อตรวจสอบ แล้วมันอารมณ์ไหนครับถึงจากสูบบุหรี่ โอเค right แล้วไง เออมันมีมันเหลืออันสุดท้ายแล้วก็ฉันก็มีไฟแช็กด้วย ฉันต้องเก็บมันไว้ตราบเท่าที่ฉันทำได้ แล้วก็ อุ้ย auto save แล้ว โอเค เรา save แล้ว โอเค กดออกเกมได้พอจบ ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้ Graham เหมือนเราจะเป็น Graham เราจะติดบุหรี่จัด ใช่ไหม ต้องสูบบุหรี่พบมา โอเค เอ่อ ฉันควรจะไปซ่อม เอ่อ generator นั้นไอ้ที่ว่านั้นก่อน โอเคเราจะไปซ่อม generator แล้วเราก็ต้องถือถังนี่ไงนี่ไงเออนี่ไงที่มันไม่บอก เราต้องการถังน้ำมันเพื่อไปซ่อม generator อ้าว ไอ้นี่มันว่างเปล่าถังว่างเปล่าโอเคแล้วนี่ล่ะ ไม่มี <laughs> แม้สักหยดเลยในนั้น ถึงมีหยดก็ไม่พอหรอกปั่นไฟไม่พอหรอก หืมนี่มันกระจกนี่ โอ้ยนี่มันก็แค่ถังขยะเองนะโอเค ขุดคุยถังขยะกลิ่นมันแย่มากอ้าว <laughs> นี่คือด่าคนเล่นใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยไอคนเล่น จะคาดหวังอะไรกับสิ่งนี้ฮะคาดหวังอะไรตั้งให้ฉันทำอะไรเนี่ยโอเคมีการแบบ คุยกับ player ด้วยเฮ้ย เป็น mirror เอ เป็นเขาเรียกว่าเอ้ย อุ้ย โอ้ยเด็กเด็กมีปัญหาในความเชื่อใจแฮะ เออเมื่อกี้เด็กมันพูดว่าเฮ้ยฉันเห็น ฉันเห็น ฉันเห็น ฉันเห็นแกนะ ออกไป โอเค เราต้องหมอบเลยไหมนี่ อืมฟืนมากเลยนะโอเค อ๋อ เหมือนว่าบางคนคาดหวังที่จะเผชิญหน้ากับพายุฤดูหนาวอันเลวร้ายเอ้ยไม่ใช่ดิเออฤดูหนาวอันเลวร้าย อ่าโอเคอันนี้ล่ะ อืมขี้เถ้าขี้เถ้าแล้วก็ฝุ่นแล้วก็ฝุ่น อันนี้ไม่มีเวลามาพักนะ ไม่สำคัญว่าฉันจะเหนื่อยแค่ไหน จริง ไม่ต้นไม้ เอ่อ มีการปลูกพืชมากที่นี่โอเคพวกวัสดุปลูกพืช แล้วคุณก็ติดเอ่อปลูกพืชในกระถางเล็กๆ กระถางดินเผาเล็กๆนี่เหรอ อ๋อถามใครเนี่ยถามเด็กเหรอ <laughs> หรืออะไร โอเคมีพวกวัสดุปลูกพืชมาก เรายังพักไม่ได้อันนี้ก็ดิ่ง ฉันเคยเห็นหนึ่งฉันเคยเห็นหนึ่งในนี้มาก่อนสิ่งนี้มาก่อนนะที่ไหนเคยคิดว่านี่จะน่าจะเป็นเหมือนพวก Dream Catcher นะ เอ่อบางคนจะไม่เข้าใจว่า Dream Catcher คืออะไร Dream Catcher ก็คืออารมณ์เหมือน มันจะเป็นอุปกรณ์ตามความเชื่อของเอ่อชาวตะวัน ตะวันออกหรือตกไม่ใช่ตะวันตกเออเขาเชื่อว่าเวลาเรามีความฝันอะไรบางอย่างถ้าเราเอ่อยังไงนะ ถ้าเรามีอุปกรณ์นี้พวกเออพวกนี้มันจะช่วยให้เราสามารถควบคุมความฝันได้เพราะว่าบาง คนตะวันตกเชื่อว่าถ้าฝันร้ายเราเราใช้นี้สิ่งนี้จะทำให้เกิดฝันมันดีพอฝันดี เอ่อชีวิตจริงความเป็นจริงก็อาจจะดีขึ้นเขาคิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะ เพราะว่า เขามีอุดมเขามีมุมมองที่ว่า ความฝันน่าจะเชื่อมโยงกับความจริงมันสามารถทำนายถ้าเราทำนายฝันได้เราก็จะทำนายอนาคตได้อะไรประมาณนี้อ่ะอ่ะเฮ้ยเก่งมีความรู้ติดตัวอยู่นะเนี่ย อันนี้หมายถึงใคร ไม่รู้ <laughs> คนเล่นมั้งอืม นี่ถังน้ำมันเราไปถังน้ำมันดีกว่า เอ่อฉันเดิมพันว่าฉันเดาว่ามันว่างมันมันไม่มีอะไรเหลือ เฮ้ยมีอยู่นะ เฮ้ย อันนี้ยังมีแก๊สยังมีน้ำน้ำยังมีเออแก๊สเหลือบางทีน้ำมันเหลือโอเคยังจักทั้งหมดเลย แล้วเราจะทำยังไงเราได้ถังน้ำมันแล้วโอเค เรามีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้กล่องแล้วกล่องเราเปิดยังไง เออมันเป็นกล่องเหล็กขนาดเล็กโอเคมีบางสิ่งอยู่ข้างใน เออนี่ไงกุญแจ โอเค ไอเด็กมันพูดถูกนะ <laughs> เราเรียกว่าไอเด็กเลยโอเค นี่กล่องอันนี้สูบบุหรี่อันนี้กุญแจเนาะน่าจะใช่ เฮ้ยเราได้กุญแจแล้วเราก็จะ ไปไหน อุ้ยเยอะนะโอ้โหพอเรากด อุ้ยเราดูอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้โหคำใบ้เยอะเหมือนกัน ไฟเพส กระดิ่งรถพืชนี่เรากดหมดแล้วอันนี้ โอเค เฮ้ยถ้าเรากดไปมันจะดีมันจะได้มองเห็นอะไรบางอย่างด้วยโอเค คุยกับเด็กดิ ฮัลโหลเด็กน้อยอย่ายิงใส่หน้านะ ฉันไม่ใช่ฉันไม่ได้ล้อเล่นโอเคโอเคขอโทษโทษ ยิงใส่หน้า เข้าบ้านเฮ้ยปลูกพืช อืมมีอุปกรณ์ปลูกพืชมากเลยแล้ว คุณปลูกอ่ะคำเดิมคุณปลูกพืชในกระถางเล็กเหล่านี้เหรอ นี่อะไรอ่ะ ไม่มีเวลาพักเออเหมือนเดิม นี่ก็กระดิ่งไปดูดิ ฉันเห็นหนึ่งในนี้มาก่อน อืมมันเป็น Dream Catcher โอเค อันนี้เหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลยหรอมันก็ไม่มีอะไรละ อ่าไปทางไหนดีไปทางนี้แล้วกัน ดูซิว่าทางนี้เราจะพามันพาไปไหน ทำไมเพลงมัน มันเล้าอารมณ์เกินไปดังเกินไปหรือเปล่าปรับเสียงลงหน่อยดีไหม ไม่ได้ยินเสียงเกมเลยเอาปรับสักครึ่งหนึ่ง ไม่ชอบอะเสียงเพลงมัน มันไม่ได้สนุกขนาดนั้น หรือไม่เอาเพลงดีวะ คลิกขวาบนเส้นทางเพื่อ fast travel นี่นี่เราจะดูนี่ก่อนมันเป็น mailbox เอ่อกล่องเมล มาทางมันเป็นกล่องเมลที่มาทางนี้ทั้งมาทางนี้เพื่อส่งเมลอย่างนั้นเหรอ Delivery Mail โอ้โห ส่งกันในป่าในบ้านแบบนี้เนี่ยนะไอ้เรื่องคนส่งไอ้ที่เป็นไปรษณีย์ก็โอ้โหก็บักบั่นได้เหมือนประเทศไทยเราเลย <laughs> ทุกที่ไปรษณีย์ประเทศไทยส่งได้ทุกที่ทุกที่ทุกแดน ไม่ว่าจะลำบากยากแค่ไหน อ่าฉันเดาว่าพวกเขา ให้ความสำคัญกับความขวัญของพวกเขาอย่างจริงจังอ๋อหมายถึงว่าส่งทุกที่ทุกแดนใช่ไหมโอเคเข้าใจเอ้าไปเปิดซะงั้น อืม อ๋อสรุปไอ้ คนส่งจดหมายก็ไม่ได้ใส่ใจกับความขวัญนั้นอย่างจริงจัง มันว่างเปล่าไม่มีอะไรนอกจากฝุ่นโอเค สรุปก็คือ ใครเขาจะมาส่งแล้วก็มัน โอ้โหลองคิดดูไปรษณีย์ก็ยังกลัวเลยถ้ามาส่ง ส่งตอนนี้ตอนเช้าก็ยังน่ากลัวมีบ้านร้างๆอะไรแบบนี้ สรุปอันนี้มันมันว่างเปล่าเนาะโอเค แล้วมันมีอะไรให้ทำอีกมีมีลอช นี่คือบ้านไม้ โบสถ์เฮาส์ กดได้เหรอ สกกวิสมองควันอ๋อกดได้ด้วย อืมมีควันออกมาจากปล่องไฟ เอาแค่นั้นเหรอ มิวบล็อกไม่ได้อันนี้ป่าอันนี้ริเวอร์ก็คือแม่น้ำ นี่ประตูแล้วก็ กองไม้ บางคนมีเอ่อ บางคนได้ทำทำการตัดไม้พวกนี้เหล่านี้เยอะมากโอเค ประตูนี่ไง เราจะไขกุญแจเข้าไป มันล็อกแน่นอนเราต้องใช้กุญแจ ครับ ทำไมมันจะต้องล็อกด้วยเออน่าแปลก หรือว่า หรือว่าไม่มีใครอยู่แถวๆนี้เลยเหรอ เออ มันก็ไม่ได้เหมือนว่าจะมีคนมาที่นี่แล้วก็พยายามที่จะ อ๋อ เดี๋ยวโอ้ อะไรอ่ะอยู่ดีๆก็โอ้ งง ไม่เข้าใจแป๊บนึง คือ คือ Graham เราจะสื่อว่าคือมันไม่จำเป็นต้องล็อกใช่ไหมเพราะว่าแถวนี้มันไม่มีใครอยู่แล้วที่จะมาพยายามบุกเข้ามาแต่มันก็ต้องล็อกไว้อยู่แล้วอะเผื่อแบบ หมูป่าอะไรเงี้ยบุกเข้ามามันเป็น generator ใช่ไหมถ้าไฟดับคนในบ้านก็ไม่ปลอดภัยใช่ไหมนะต้องล็อกไว้ เรามีกุญแจเราจะไขฮะ คลิก นั่นควรจะเปิดบางสิ่งแน่นอนโอเค เราทำยังไงคลิกอ๋อคลิกซ้ายค้างไว้ไง ชุบอ๋อ กดอย่างนี้ได้อ๋อโอเคไม่ต้องค้างโอเคเปิดกุญแจ ผมมีกุญแจครับไขเงียบร้อย อืมปัญหาเดาว่าวันนี้ปัญหาแก้แล้วโอเคเข้าไป อุ้ยเปิดไฟสิครับ เปิดไม่ได้หรอกไฟดับ เออลืมไปอ้ายให้ตายสิมันไม่มีพลังงานเออใช่จะเปิดได้ไง มีอะไรบ้าง อันนี้อะไรกองขยะ ฉันไม่เห็นฉันไม่เห็นอะไรเลยเออมันก็ไม่เห็นเปิดไฟกดได้ไหม อ๋อนี่คือเป็นสิ่งที่ตัวตุ่นเห็นใช่ไหม อะไรอ่ะจะสื่ออะไร <laughs> แล้วเขาจะสื่อว่าอะไรตัวตุ่นมันเป็นตัวยังไงวะ อืมตัวตุ่นเหรอ อ๋อ ตัวตุ่นน่าจะเป็นตัวเล็กๆอะมั้งที่มันอาจจะชอบมุดอยู่ในดินมันก็เลยแบบอาจจะก็คือ Graham ก็จะบอกว่านี่คือวิธีที่มองที่ตัวตุ่นมันเห็นมาตลอดแบบนี้ใช่ไหม โอเค duct tape เอาไว้ทำไม กะ เทปใส เอ่อ น่ารักทำไมอยู่ดีๆก็น่ารัก ฉัน love ฉัน love เทป เทปพวกนี้นะ ฮะ อ๋อ มันจะมีประโยชน์ มันมีประโยชน์ในเกือบทุกๆอย่าง โอเค University เลย เรียบร้อยเราได้เทปแล้ว เอาไปทำอะไรยังไม่รู้ ออก Deep Shade เอ๊ะ ข้างบนคืออะไร อ่า ค้างคาวน่าจะเห็นได้ดีกว่านะ <laughs> อยู่ดีๆพูดถึงค้างคาวซะงั้น อย่างน้อยพวกนี้ก็มีพวกเอ่อคลื่นโซน่าหรือไม่ก็บางสิ่ง โอเค เป็นศาสตราจารย์จริงด้วย มีความรู้ มีรู้ว่าบางข่าวจะต้อง สรุปไม่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องเก็บ generator เหรอ อะไรปกติเขาเก็บ generator ไว้นอกนอกบ้านอยู่แล้วนะ เพราะว่า มันต้องเก็บไว้ในกระต๊อบแบบนี้ เพราะว่ามัน generator เวลามันทำงานมันจะมีไอเสีย มันก็เลยไปเอาไว้ในบ้านไม่ได้ อย่างน้อยก็ต้องเก็บกันอาจจะไว้นอกบ้านหรือก็เอาไว้ในกระต๊อบแบบนี้แหละ นี่คือ นี่คือความเป็นจริงของบ้านที่เขาอยู่ห่างไกลเนาะ มันก็เหมือนอ่าไอ้ generator มันก็เหมือนกับ เอ่อเครื่องปั่นไฟในรถยนต์นั่นแหละ ที่จะต้องแยกกันไม่งั้นมีไอพิษไอเสีย เรามาตรงนี้แล้ว เรากลับไปกลับไปได้ไหมสงสัยแป๊บนึงโอ้กลับได้แล้ว อืม โอเค กลับมาที่ที่ไม่ได้ไปไหนสักทีลองกลับไปแม่น้ำที่สงสัยอุ้ยได้ด้วย ผมจะกลับไปแม่น้ำครับ ผมจะไปดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เราจะพาสำรวจโลกป่าซาฟารีกันนะคะ <laughs> ตอนนี้นี่ไงนี่ไง เรายังไม่ได้กด spacebar เราอยากรู้มันมีอะไรบ้างอุ้ย พาคานดับหรือเปล่าอ้าวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว Graham เราไปไหนอ๋ออยู่นี่เอง กับผมมันสตา อะไร เฮ้ยบางทีพวกนั้น พวกเขาพวกนั้นน่าจะไปแล้วนะ ตอนนี้หมายถึงหมาป่าใช่ไหม เอ่อ